เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ราชภัฏยะลาเปิดบานศูนย์เรียนรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ บ้านสันติสองอำเภอท่านโตจังหวัดยะลา หวังเป็นแหล่งพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรในท้องถิ่น พื้นที่แห่งการเรียนรู้ด้านความหลากหลายของพันธุ์ไม้ในท้องถิ่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกษรี หลัดเลี่ย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์จริยาสุขจันทรา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ ผู้บริหารและบุคลากรสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมเปิดบานศูนย์เรียนรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพ บ้านสันติสอง ตำบลแม่วาด อำเภอท่านโต จังหวัดยะลา สำหรับกิจกรรมเปิดบานศูนย์เรียนรู้ด้านความหลากหลายทางชีวภาพบ้านสันติสอง โดยศูนย์วิจัยความหลากหลายทางชีวภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้ดำเนินการสร้างแหล่งรวบรวมพันธุ์ไม้ท้องถิ่นเพื่อเป็นแหล่งพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรในท้องถิ่น เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ด้านความหลากหลายของพันธุ์ไม้ในท้องถิ่นสำหรับนักเรียน ครู ชุมชน และบุคคลทั่วไปที่สนใจเกี่ยวกับพันธุ์ไม้ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปวินีนาถสุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน